สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวของเทพปีศาจในร่างคนเถื่อนกันต่อนะครับเอ่อตอนที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยบรรยากาศมันเริ่มมาขู่เลย
ใช่ค่ะ คือหลังจากผจญภัยในรอยยากมิติมา แทนที่จะได้พักผ่อน กลับต้องมาเจอกับเรื่องน่าเศร้าสลดเลย
ครับบิยอนยานเดลกอดมาพบว่าเอ่อสหายกลุ่มคาลทันเสียชีวิตทั้งหมดเลย และที่หนักที่สุดคือร่างของยานเดลซาคู พ่อที่เขาไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
อืม เป็นอะไรที่ช็อกมากเลยนะคะ ความรู้สึกผิดมันถาโถมใส่บียอนทันทีเลย เหมือนกับว่าการตายนี้เป็นเพราะการตัดสินใจของเขาเอง
ใช่ครับ เสียงหึ่งหึงในหูเขาบ่งบอกถึงความสับสนข้างในเลย แล้วยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะ กลุ่มของเบคก็โผล่มา
มาเพื่อชิงไอเทมหมายเลขค่ะ สถานการณ์ตึงเครียดมาก
บิยอนที่กำลังแบบว่าจมอยู่กับความรู้สึกผิดและความโกรธก็ระเบิดออกมาเลยครับ คว้าค้อนเครื่องบดอสูร ใช้ skill ยักษ์ จู่โจมข้างขีดจำกัด เนตรวายุใส่ไม่ยั้ง
คือภาพการต่อสู้มันดุเดือดรวดเร็วมากค่ะ บิยอนจัดการศัตรูแบบเด็ดขาดเลย เหมือนคนที่ไม่เหลืออะไรจะเสียแล้ว
ครับ แต่ในขณะเดียวกันเอมิเลีย เธอดูเอ่อเยือกเย็นกว่านะ
ใช่ค่ะ บันทึกบอกว่าเธอเห็นว่าสิ่งที่บิยอนทำมันดูสิ้นคิดไปหน่อย แต่ก็เข้าใจสถานการณ์เฉพาะหน้ามากกว่า เธอก็เลยจัดการศัตรูที่เหลือเพื่อปิดปาก ไม่ให้ข่าวรั่วไหล เป็นการกระทำที่เน้นผลลัพธ์มากๆ
แต่แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจ คือบิยอนลังเลที่จะฆ่าเคนเซีย สมาชิกกลุ่มเบคคนสุดท้าย
อืม เพราะเขารู้ชะตากรรมในอนาคตของเธอใช่ไหมคะว่ามันจะน่าเศร้ามาก
ครับ เขาก็เลยตัดสินใจใช้ยาที่เจอมา คือพรแห่งเลที่เพื่อลบความทรงจำของเธอแทน แต่ตลกตรงที่เขาดันจำชื่อยาผิดเป็นพรแห่งอาเมน
ซึ่งความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆเรื่องชื่อยานี่แหละค่ะ กลายเป็นเรื่องสำคัญต่อมาเลยที่โรงเตี๊ยม
ใช่เลยครับ เอมิเลียใช้ประโยชน์จากตรงนี้เลย เธอรู้ว่ายาชนิดนี้ใช้ไม่ได้ผลกับปีศาจ
ค่ะ แล้วเธอก็ใช้ไอเทม ความไว้วางใจที่ผิดที่ ซึ่งมันจะบังคับให้เป้าหมายพูดความจริงออกมา
ครับ ก็เลยบีบให้บิยอนจงมุม ต้องยอมรับออกมาว่าตัวเองเป็นปีศาจ
เปิดโปงตัวตนกันตรงนั้นเลยนะคะ ความสัมพันธ์ก็เลยยิ่งซับซ้อนขึ้นได้อีก
เอมิเลียก็ยอมรับนะ ว่าที่ผ่านมาสืบเรื่องบิยอน เพราะอยากรู้ อยากประเมินความน่าเชื่อถือแล้วก็ เอ่อ หาจุดอ่อนไว้ควบคุมด้วย
แต่พอความลับแตก บียอนกลับเลือกที่จะเผชิญหน้า แล้วก็ยังบอกคำเตือนของอาริลกาวิส เรื่องอดีตที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้
คำเตือนนั้นไม่ได้ทำให้เอมิเลียหยุดคิดเรื่องช่วยพี่สาวเลยนะ
ไม่เลยค่ะ เธอยังมุ่งมั่นเหมือนเดิม บียอนก็เลยยื่นข้อเสนอว่าจะช่วย โดยอ้างว่าอยากสร้างบุญคุณไว้ก่อน
เป็นเหมือนการสร้างเอ่อข้อผูกมัดกันไกลๆนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้เรื่องมันก็พาไปที่บาร์แห่งหนึ่ง ชื่อเรนเวลส์ซึ่งบังเอิญเป็นนามสกุลของเอมิเลียพอดี
ครับ แล้วที่นั่นเองเสียงพ่อเลี้ยงทุบตีลูกสาวก็ดังขึ้นมา มันไปกระตุ้นบาดแผลในใจของเอมิเลียเขาอย่างจัง
อืมทำให้เธอตัวสั่นควบคุมตัวเองไม่ได้เลยค่ะ แล้วเธอก็ได้เล่าอดีตของตัวเองให้บิยอนฟัง
ครับ เรื่องระบบพ่อแม่อุปถัมภ์ในนอกที่มันเหมือนทาสการถูกทำร้าย
ค่ะ แล้วก็เรื่องที่พี่สาวปกป้องเธอ จนพรสวรรค์ด้านการต่อสู้ของพี่สาวปรากฏออกมาทำให้ทั้งคู่ถูกดึงเข้าไปในเส้นทางของคนขับ หรือพวกนักล่าสมบัติตั้งแต่ยังเด็ก
มีฉากหนึ่งที่แบบ เอ่อสะเทือนใจมาก คือตอนที่เอมิเลียในปัจจุบันเห็นตัวเองในอดีตกำลังถูกทำร้ายอยู่ในบาร์นั้น
ใช่ค่ะ มันเหมือนตอกย้ำบาดแผลเดิม แล้วสุดท้ายเรื่องก็กลับมาที่โรงเตี๊ยมอีกครั้ง พร้อมกับข้อเสนอสุดท้ายของบีออน
ครับ เขาบอกว่าจะช่วยเอมิเลียเต็มที่เลยในการช่วยชีวิตพี่สาว แต่
แต่มีข้อแลกเปลี่ยนค่ะ คือเอมิเลียต้องตอบแทนบุญคุณนี้ในอนาคต เมื่อพวกเขากลับไปช่วงเวลาเดิม แล้วแก้ไขอะไรๆได้สำเร็จ
เป็นพันธสัญญาที่ซับซ้อนมากเลยครับ ผูกถึงสองคนไว้ด้วยความลับ เป้าหมาย แล้วก็ เอ่อ บาดแผลร่วมกัน
ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์มันเลยทั้งเปราะบางทั้งตึงเครียด ความลับเปิดเผยแล้ว อดีตก็ยังตามหลอกหลอน แล้วอนาคตก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงนี้
ครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะครับ ว่าในเมื่ออดีตอาจจะถูกกำหนดไว้แล้วจริง ๆ การดิ้นรนของเอมิเลียจะมีความหมายแค่ไหน
แล้วความสัมพันธ์ที่เกิดจากพื้นฐานแบบนี้ ความลับ บาดแผลข้อตกลง มันจะนำไปสู่ความไว้วางใจที่แท้จริงได้หรือเปล่า อันนี้น่าติดตามมากค่ะ